สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปางก็จะพามาบำรุงต้นพริกแล้วก็ฉีดพ่นนะคะพวกเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆนะคะใบหยิกใบงอไม่ว่าจะบำรุงนะคะแล้วก็ป้องกันแมลงนะคะได้มาจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยเราก็จะไปดูกันเลยนะคะ นี่คือน้ำส้มควนไม้นะคะที่บ้านจะใช้ประจำเลยค่ะ มีกลิ่นฉุนมากเลยค่ะ แมลงก็จะไม่ค่อยชอบนะคะอีกอย่างหนึ่งที่ยายปันใช้บำรุงต้นพริกนะคะก็คือน้ำซาวข้าวนี้เองนะคะอันนี้เราหุงข้าวอย่าทิ้งนะคะเก็บไว้มาลดกับพืชผักของเราได้เลยลดได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ เราก็เตรียมน้ำไว้นะคะ1 ลิตรค่ะ นี่นะคะเขาก็จะเป็นน้ำใสๆแบบนี้ออกสีน้ำตาลเนาะ ท่านผู้ชมจะใช้ที่กรองก็ได้เนาะถ้าเกิดเขามีฝุ่นละอองเล็กๆอะค่ะ เพราะว่าเขาจะตันหัวฉีดนี่ยายปังก็กรองมาแล้วแหละ ครั้งหนึ่ง เอาใส่3ช้อนโต๊ะนะคะ กับน้ำ1 ลิตรเนี่ยค่ะ เราก็มาเขย่านะคะให้น้ำส้มควนไม้กับน้ำเนาะเข้ากันให้ดี นะคะเราก็จะเอาไปฉีดพ่นกันเลยค่ะ น้ำซาวข้าวของเรานะคะน้ำซาวข้าวเปล่าๆนะคะใช้รดได้ทุกวันเลยนะคะ บำรุงให้ลำต้นแข็งแรงนะคะแล้วก็ทำให้ดินร่วนซุยด้วยค่ะทำให้พืชผักของเรานะคะเขียวงามค่ะ ใช้รดบ่อยๆได้เลยนะคะรดได้ทุกวันยิ่งดีเลยค่ะ นี่นะคะใช้รดได้เลยเร่งโตเร่งเขียวเร่งงามได้อย่างดีเลยนะคะ นี่ค่ะโตไวมากเลย เห็นไหมคะ กำลังห่อเลยค่ะ ใช้รดได้เลย โตเร่งงามได้อย่างดีเลยนะคะยายปังก็ใช้รดประจำนะคะน้ำซาวข้าวเนี่ยค่ะ ใช้ฉีดพ่นนะคะอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ ใช้ฉีดให้ชุ่มเลยเนาะ นี่ค่ะบำรุงง่ายๆน้ำส้มควนไม้นะคะ จะมีกลิ่นฉุนมากเลยนะคะพวกแมลงก็จะไม่ค่อยชอบให้ฉีดช่วงเย็นนะคะ นะคะ ส่วนน้ำซาวข้าวของเรานะคะบำรุงเอาไว้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะฉีดพ่นพวกป้องกันพวกแมลงพวกหนอนพวกเพลี้ย บำรุงง่ายๆ บำรุงและป้องกันพวกแมลงเนี่ยค่ะยายปังก็จะใช้น้ำส้มควนไม้ประจำเลยนะคะ แล้วส่วนน้ำซาวข้าวนี้เราลดได้ทุกวันอยู่แล้วเนาะ ป้องกันเอาไว้เลยนะคะ ฉีดพ่นนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะ มีแมลงมาเจาะที่ใบแล้ว เนี่ยค่ะยายปังก็ใช้ฉีดพ่นประจำเนาะ น้ำส้มควนไม้นะคะ ตรงที่เขาห่อนะคะกำลังห่อเนี่ยค่ะ ให้ฉีดพ่นไปเลย ถ้าเกิดแมลงนะคะ มากินที่ยอดเขาแล้วเนี่ยค่ะ โอ้โหพอห่อแล้วยอดเขาจะมีแต่หนอนเนาะ อันนี้ยายปานเพิ่งเอาลงปลูก ท่านผู้ชมก็ลองไปบำรุงดูนะคะ แล้วก็ป้องกันพวกแมลงพวกหนอนพวกเพลี้ยเนี่ยค่ะ จะมีน้ำส้มควนไม้นะคะ แล้วก็น้ำซาวข้าวเนี่ยค่ะ ส่วนน้ำซาวข้าวนี้เราลดได้ทุกวันเลยนะคะทำให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะ ใบเขียวใบงามลำต้นแข็งแรงเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ